อสูรเปลือกหุ้มเกราะ ชาก้อน สูงตั้งแต่ ห้า เมตรไปจนถึง ห้าสิบสี่ เมตร น้ำหนัก หนักตั้งแต่ สาม ตันไปจนไปจนถึง สี่หมื่นเจ็ดพัน ตัน สัตว์ประหลาดประจำถิ่นของญี่ปุ่น ซึ่งมักจะอาศัยอยู่ใต้ดิน แต่ก็จะปรากฏตัวออกมาบนพื้นดินในบางครั้ง ตามข้อมูลแล้วมันมักจะออกมาบนพื้นดินใน ในช่วง ฤดูวางไข่ ซึ่งมันจะต้องการอาหารมากเป็นพิเศษ ปกติแล้วชาก้อนจะมีความสูงประมาณ ห้า เมตร แต่ก็ สูงได้ถึง ห้าสิบ เมตรได้เช่นกัน โดยในคราวนี้มันได้มันได้ถูกปรสิตอวกาศอูฐเข้าเข้ามาเกาะด้วยแล้วแล้วก็ถูกกระตุ้นด้วยสาร สารของเหลวแคลเซียมคาร์บอเนตทำให้มันตัวโตขึ้นภายในไม่กี่วัน แล้วก็ออกอาละวาดก่อความก่อความวุ่นวายในเมืองโฮชิโมโตะ ความสามารถความสามารถของมันก็มีหลายอย่างทั้งเอ่อมันสามารถยื่นยื่นหดคอเพื่อออกมาโจมตีได้ และยังสามารถที่จะพ่นกรดที่มีฤทธิ์ที่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนในรูปแบบของฟองได้อีกด้วย ซึ่งมันก็มันก็ร้ายกาจน่าดูเลยล่ะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีท่าโจมตีอยู่หลายหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อคาราฟสแลชชาก้อนแฟลตหรือว่าเอ่อ ชาก้อนสปาร์ค ชาก้อนชาก้อนแอร์ แอร์ซิดเป็นเป็นต้นละนะครับ จากที่ดูก็เป็นสัตว์ประหลาดที่มีอาวุธอยู่ทั่วตัวเลยเลยเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าชาก้อนเนี่ยจะมีเกราะอยู่ทั่วตัวก็ตาม แต่ก็แต่ก็ยังมีจุดอ่อนที่สำคัญอยู่ก็คือบริเวณที่ส่องแสงอยู่ตรงอกของมันนั่นเองล่ะนะครับ ที่จะเป็นจุดอ่อนที่สำคัญของมันอีกที่หนึ่งละนะ